เพราะว่าอย่างขนาดเว้นจังสี่มันยังอั่น
ดีครับพี่น้อง
โพงพางโพงพางหน่อยไหมคะแต่ว่า
คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งยวนศาลเจ้าปู่เนาะพี่น้องเนาะ อุ๊ยตายยังเลย ยกแล้วยกแล้วครับนั่นเองนั่นเองยังโอ้ย
ยกบ่ทันพี่น้อง ไปจ้อย
อีหยังวะ พี่น้องผมกับข้าวเว้าอยู่บ่ทันจ้อย
มันเก่ง
อั นนี้ยังก่อ2เส้นเคิง
2 เพิง8 ศอกจ้า
2 เคิง8ศอก
ผู้ตุ่มค่ะสวัสดีค่ะ
คุณตุ๊บครับพี่น้อง เสียนยกสะดุ้ง
ยกบ่ทันปลาพี่น้องปลาเก่งแฮง
เมื่อกี้นี่คือจังสีท่านละเด้ปลาอย่างมึงปลาสอย
สอยคันกระโดดขนาดนี้นั่น
เอาโอเคไปลุ้นกันครับพี่น้อง
เอาตึงตึง ไปดึงอยู่ใส่ละเดี๋ยวนี้อยากลงคักเด้ เออ ตอนนี้ผู้หิวข้างขึ้นให้ก็อาจสิ
อาจสิท่านติ
ว่ามันเฮาตึกเลิกโพด
เพราะว่าต้องลงอีกหมดแล้ว
อุ้ย จมบอมสะดุ้งตัวหั่น
นี่เพราะว่าซื้อนี่สิบ่คืออยู่บ่นี่
อย่าไปหันบ่
นี่ เอาลองเบิ่งซะก่อนหม้องนี้ติ
ก็อยู่นี่ล่ะ
ต้องนิ่งๆอยากได้ปลาสร้อยต้องนิ่งๆ พี่น้อง
ยกนิ่งๆนะ
บ่เฮาต้องแบบอย่าติ่งอย่าปากอย่าเว้าอิหยังจั่งซี้ประมาณนี้แหม
โอ้ shut up <laughs> หุบปาก
เอายากๆเลยพี่น้องปลาสร้อย
โอ้ยเต้นออกทวนทวน
มาแรกๆติ
เป็นฝูงค่ะเข้าสามฝูง แต่ว่าบ่เหลือจักตัว
เฮ้ย
เต้นออกผากๆก็เลยเป็นหาว่า มันก็สิมีอยู่นี่ติว่าซั่นน่ะ
คือจั่งฝนสิตกแท้วะ
เห็นมันเต้น อย่าขายหน้าเด้
ยายต้องใส่สิลงใส่อะไรยายต้องใส่
ว่าขาเบ้มเบ้มอยู่ก็สิบ่แม่นเฮ็ดลงหั่น
ถากทางบ่งั้นก็สิมองแม่เอ็มมองเก้าแม่เอ็มบ่เนาะ
ยายเอ็มอยู่ไสอยู่ท่าเรือ
พูนอยู่ปากอ่าวพูน
นั่นล่ะปลามันเข้าฝูงหั่นน่ะยุบๆอยู่หั่น ยกเลิกโพดบ่ก็เลยคิด
ปลาตะเพียนได้จักตัววะได้ปลาตะเพียนอยู่ดี
มื้อใด
ก็อันนั้นล่ะเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้3 ตัวพุ่นเด้ได้ปลาตะเพียนน่ะ
นี่ เฮ้ยอ่อนซอน
ว่าแต่มันต้องคำๆพี่น้องอุ้ยแม่นหยังอะ
มันบ่ทัน
เด้สอยพี่น้อง
ไปแล้ว
เอ้าคือหลุด
ห่างดิ
2เครื่องเอาบ่อยู่เลยบ่
บ่ มันต้องสองถ้วน
ปลาสอยหลุดพี่น้องตัวนึงมัน
สมว่ามันนั่น บ่เหี่ยได้หลายแล้วดิ จอบเงียบๆติ ฮ้อนพี่น้องฮ้อนเอ้า ฝนก็สิตกเพราะฝน มัน
อืม
อีหยังกระดัดกระเดีย ตื่นกล้องเด้เพิ่น
บ่เข้าเลยติ
บ่เห็น
ก่อนหน้านี้ก็ยังว่าห่างๆอยู่เลยติ
แม่น นี่มันหูฝน ฝนสิตกรีบหายจ่อย อ้าวมาของทางพี่ ลองตึกตื่นกันหามันเปียฟังก็บ่ตื่นหรอกว่าหม้องนี้มันเป็นจุกโลก เป็นห้อง เมื่อคืนนี่แต่สิม่วนเนาะ
เฮ้ย
ลงมาจักโมง
4 โมงครึ่งบ่4 โมงครึ่งแล้วก็ยาว
ท่ายาวเลย
แม่น ค่ำๆมันแฮ่งบ่แม่นจั่งซี้แหล้วมันเพิ่น ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้ม ค่ำๆตอนนี้มันจักโมงแล้วบ่แม่น4 โมงฮอดไปนี่ อืม
เก่งคักเด้อพี่น้องปลาสร้อยนี่
ใส่เลย กลุ่มสร้อยอ๋อ
เก่งคักเก่งแน่
คือบ่มาเป็นฝูงพี่น้อง
เห็นสามฝูงแต่ว่าได้ตัวเดียว
เอาบ้านอันนั้นเขาบ่ให้ไปเลยบ่ติอิหยังเกาะนาทมอิหยังแหมบ่ให้ไปเลยบ่
เขาเจ้าว่า บ่ให้คนต่างถิ่นเข้ามาหากิน
บุยคือว่าจั่งซั้น
สงวนไว้สำหรับ ชาวบ้านเท่านั้น
เอ้า
บ้านนี้
ไปตอนใดนี่คือรู้เรื่องกัน
เอ้ยก็พวกสายตึกสะดุ้งนี่ล่ะเขาเจ้าบอกข่าวมา
เอ้า แต่เก่าก็คือไปได้อยู่
ก็เลยมีความรู้สึกว่า ย้านเขาเจ้าด่าเขาเจ้าหยังจั่งซั้นนะ
อืม
คันว่าจั่งซั้นเราก็บ่อยากไปเดะเนาะคันสิหากินยากแค้นปานนั้นก็ได้
อันนั้นเด้ซั้นหนองผักตบเด้ซั้นเป็นจั่งใด
น้องผักตูก็จักสิไปอาศัยผู้ใด
อันนั้นเด้
โอ้ยแปลงน้อย
แปลง
กะมังน้อย เอ้ยมาน้อยแท้หำปล่อยซะ
หนองผักตบนี่ก็บ่ได้บ่หรือจั่งใดหรือเพิ่นว่าจั่งใดซั้น ได้อยู่รึจั่งใดบ่ได้
เพิ่นหวงฝั่งนาเพิ่น
ทางพี้เด้ทางเก่าเรากกยางพี้
ก็นั่นล่ะ
บ่ได้อีกคือกัน
มันเป็นของตาตองแต่ว่า แม่เลาสิบ่คือตาตอง
โอ้พี่น้องเอ้ยหากินยาก
แม่นไปก็ลำบากใจน่ะแหม
อืม เอา
สิได้มาหากิน
มาทางซีพี้ล่ะเรา
ไก่แก้วเท่านั้นล่ะ เสียงหยังทวด ทวด <laughs> โอ๊ย
เสียงขับของ
ผักกับของนี่บ่
พี่น้องคือห่างคักแท้
ยายพวนไปอยู่หม้องใด
พูน จกโวกเทิงๆพู้นปากอ้าวแล้วก็ไหลขึ้นไปเทิง มองตาดน้ำมองไหลมา
อ๋อ ไม่มีดิ
ไม่มีก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละไม่มีทั้งฝั่งอยากยกแฮงหลาย
อยากยก
แล้วอยากยกแฮงหลาย
ว่าอยู่อย่าตกน้ำเด้ออักเสบเด้อว่าซั่นน่ะแผลนะ
เอ้ยโอ๊ยได้บ่โอ้ยตัวหนึ่งโดดออกแหม
ไปแล้ว บ่ได้ท่าดิ
เอ้าคือออกได้วะ ก็
ห่างนี่
ว่าเร็วอยู่นะนี่นะ
มันกระโดดสูบตาเลยดิ
ไปยังปลาสร้อยบ่นะ
สวย ยกปลาบ่ทันพี่น้อง คันมันได้หมดตั้งแต่
ก็ว่าเร็วคักล่ะนะ
นี่มานี่ได้เป็นโลแล้วล่ะ
ก็ว่าเร็วคักล่ะนะนี่บ่ทัน
หรือมันสิถือคำส่ำใดอะ โพเพ
อยากรู้ว่าจักโมงล่ะซั้นเดะ คัน4โมงครึ่งไปนี่ก็คือ นี่ล่ะ
น่าจะประมาณนั้นเพราะว่า พวกเราขับรถมาขึ้นรถมาก็บ่ายโมงแล้ว ก็มากินข้าวกินน้ำบ่าย 2กว่าบ่าย 3เดี๋ยวนี้น่าจะเข้า 4แล้วล่ะ
4เอาอีกจักครึ่งชั่วโมง รอเวลาปลาแล่นพี่น้อง โพงพาง
รู้ตึกใส่
รุ่นบ่ได้ตึก ยินแต่เสียงยายทองอะ
บ่หัน
โอ้ย อยากให้อยู่ในเหตุการณ์พู้นล่ะไป นั่นเด้ได้บ่ตัวนั้นเหลือบ่ ออก
มันห่าง สะดุ้งห่างพี่น้อง ปลาบ่ทันใหญ่ดอกเนาะ
คันว่าอยากเห็นปลาบ่อนอีหลีก็สิแหละ5โมงครึ่งพู้นแหล้วก็สิยุบยับยุบยับยุบยับ
ยุบลงมาแม่นบ่
แม่น
แบบเฮามาเที่ยวนั้น
แม่น
ยุบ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 มา
ก็ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลย
ยกกับพากบัดนี้
ว้าย
ทันก็ทันบ่ทันก็ไป
ปลากระแยงปลากระแยงได้หลายได้หลายอยู่เดะ
นั่นล่ะแนวมันปากมือน่ะ
3 หีบ 3 หีบ4หีบพู้นล่ะ
เอายาก
ปลานกเขาโอ๊ยโอ๊ยหลายหลายจักสิว่าจั่งใดมันหลาย
ความหลากหลายทางชีวภาพ
หลาย
หลากหลายสายพันธุ์
แต่คุณรู้น่ะใจ
ปลาซี่มันม่วนแนวหนึ่งพี่น้องมันได้หลายชนิด
แต่คุณ น่ะใจเย็นมากยกเฉยออกก็ไป อยู่ก็เอา
ก็เลยอยู่กับ
<laughs> ตัวใดนอนอู่ก็เอาตัวใดบ่นอนก็ไป
แม่นอยู่ แต่ว่าเรายกจั่งซั้นปลาเราอยู่ดีดีเลยนะคือบ่โดบ่ดงอันคลื่นใส่เท่าใดแฮ่งคือจั่งดีดโดดีดดงเฮาแฮ่งสิตาย
เนาะ
ก็เลยว่าเฮ็ดหน่วยนาดคือ
เห็นลองเห็นหน่วยนาฏคือกัน
เฮ็ดหน่วยนาดคือคุณหลุด ปลาจั่งบ่โดบ่ดง
อิหยังก่อ ลงได้บ่เดี๋ยวนี้ ลงได้บ่ ปลาโดด
มีแต่มันมาเต้นออกละแม่ ยกบ่ทันมันดอกยายเอ้ยออกเบิดละปลาหนู
เขาแน่ว่าทางนั้นน่ะ มีสัญญาณตอบรับ
ถือกินฝนว่าฝนตก พอแต่เริ่มฝนตกเท่านั้น รุดมันลงเลิกบ่
บ่ลง
เมื่อวานนี้ ยืน
โอ้ยบ่เหลวบ่เหลวก็ยังน้ำบ่เลิกปานนี้ บ่
เสียงไอเอ็มขึ้นมาบ่
แม่นอยู่บ่
เอา เพิ่นว่าสิโพงพางให้เบิ่ง
เนาะคือเป็น นั่นเด้เสียงมันบ่ นั่นเด้
<laughs>
แม่นอยู่เสียง
กำลังทำเพลงมา
แล้วไปเนาะปิ้งปลาสิได้ไปกิน
ปิ้งอีกบ่
บ่มันคือว่าสิปิ้งปลาให้สองตัวอยู่
ไฟดีๆ ปลาไม่ไผ่
เตรียมหม้ออย่างดี ลองถิ่มไว้โดนๆดู
โดนอยู่บ่อีรุ่นไว้โดนอยู่บ่ จอบติ
ครึ่งนาทีนาทีหนึ่ง
สะดุ้งใหญ่เฮาผัดบ่มีที่ บ่มีรุ่นที่
พุ่นโซกันมาแล้วพี่น้องทางหนึ่ง
มันมีอยู่มันหั้นบ่ทันมัน มันบ่เป็นตาถ่ายก็อย่าถ่ายเด้อ
25วิเมื่อกี้ ลองจัก40วิกันนะ
แช่ไว้ติ
ทันฮอดเวลาปลาแล่นติ
เฮาเลยว่า ปลามันอยู่นำฝั่งบ่มันตื่นสะดุ้งแหมมันพากสามเทื่อแล้วมันก็เงียบเลย ก็เป็นจั่งเห็นนี่ล่ะ
อันภาคๆนี่มีแต่ปลาสร้อยทั้งนั้นบ่
แม่น
เบ้อ
ออกคนละหูคนละทางไปอู้ยทุกทิศทาง
เป็นตาแจ็กพอตเนาะคันว่าเข้ากล้องแหม
เป็นตาเบิ่งคือหยังนี่พี่น้องพากออกทุกทิศทุกทาง บ่ยังจักตัว
เป็นตาแจ็กพอตเว้ย จะตื่นตาตื่นใจ สะดุ้งเจ้าใหญ่ปานนี้บ่ถึกจักสิว่าจั่งใด พักนั่นเด้โอ้ยนั่นเอาคือออกว่ะ
หลุดไปเลย
นี่มันกระโดดบ่พ้นเด้แต่หมายถึงว่ามันหลุดออกไปได้ไงวะตัวน้อยบ่
ห่าง สะดุ้งห่าง บ่เอาละตัวน้อยต้องเอาตัวใหญ่สอง
เราต้องเล่น2 เส้นบ่ ตัวนี้
ปลานี่เป็นรุ่น2เซนอยู่เด้เดี๋ยวนี้2เซนมันก็น้อยโพดเนาะ บ่เอาละ เอารุ่น3เซนตัวเนาะ เมื่อยแต่พี่น้อง ดึกใส่ปลาก็บ่อยู่
อืม
ย่อดำพิเศษ
ท่านได้คำ
ของอยู่หน้ากับตาวีเด้นี่โฆษณาให้เราก่อน
อันนี้ก็คันติดปลาตองก็อยู่ได้นี่เนาะแม่นบ่นะ
อยู่บ่มีขาด
บู๊ยสุดยอดเลยพี่น้อง ด่างดำ ชนิดพิเศษ
ยอดำพิเศษของสุโขทัยสไตล์ อยู่หน้ากับตาวีเห็นเราตึกเลยสั่งมา
ของเราโดยตรงเลยเหรอ
ของเราเลย
บู๊ย ยี่ห้อเราเลยตัวนี้
แม่น ก็คือมันบ่ขาด บ่ขาดง่าย คันปลาตองปลาหยังสิก็อยู่ล่ะปลาชะโดจั่งซี้
บู๊ยชะโดเลยบ่
มันเหนียวดิ ใส่เอ็นหนาๆนี่อยู่อิงติ่ง มันสิพุ่งไปใส่ ปลาชะโด รุดมันก็สั่งเอ็นหนาๆว่ามาไว้สตึกชะโดโดยตรงมาเที่ยวเอาลงไปหนองจอกตอนนั้นน่ะ
เฮ้อ
ที่ได้ปลาตองกาย
อืม บ่ขาดบ่หยังเด้อนะ
คันแม่น แม่น
ถ้ามันซอยกันก็สิได้
คันแม่นอันธรรมดาเอ็นอิหยังปกติก็คือปลาตองกายใหญ่ขนาดนั้นก็คือบ่เหลือแล้ว
อีกตัวหนึ่งใหญ่ๆน่ะก็สิเอาอยู่อยู่คันผมบ่ถ่ายมันก็ถ่ายอยู่เนาะ
บ่ยกข่าวซอยเราเว้ยเห็นยามใดก็ เสียดายไหมมันไม่น่าเลยไม่น่าเลยเห็นไหม
เสียดายเนาะใหญ่อีหลีเนาะ
โอ้ยใหญ่มาก <laughs> มาทำกว่า4 กิโลปลาตองกายตัวนั้น
อันเหลือเนี่ยก็บ่เหลือได้ตัวน้อยๆ
นกกาบินกลับรังแล้ว ใกล้สิได้เวลาหมานแล้วไปเฮา
ไปไกลอยู่ดอกนี่บ่ได้ยินเสียงเลย
นั่นไปอยู่เบื้องนั่นล่ะหม้องเขาเคยอยู่
อืม
เบื้องเท่านี้เคยอยู่ บ่ได้มาโดนแล้วก็คิดฮอดเนาะ มาบัดนี้ผัดเป็นน้ำขึ้น
อุ้ย
อุ้ย เป็นจั่งใดก็ การทำมาหากินมื้อนี้ <laughs>
บ่ค่อยเข้าเว้ย ปลาสิแล่นก็5 โมงพู้นล่ะเด้อพี่น้อง
มันบ่แล่นก็เซาถ่ายเปลืองแบต เข้าบ่
ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศโอ้ยฝนรินมาแล้วพี่น้องเอ้ยลืมเลยค่ะแต่อันนี้
ตัวนั้นน่ะ
คุณพี่น้องเห็นฝนรินบ่
คันฝนตกจั่งซี้ก็อันนี้ละ ปลาก็บ่แล่นเดะคันฝนตกน่ะ
จักละเด้อ
คันแดดแจ่มๆนั่นเออ
แล่นดีคัก
แม่น
ฝนรินพี่น้อง
เงียบหลายมันก็บ่เป็นตาเอาเดะ บ่ถืกแล้วก็ได้
บ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
มันก็บ่ได้ ลงทีแรกมันเป็นตาสะออนอยู่หั้งออกหมด ลงไปอยู่ท่าเรือบ่ มึงรอสักครู่บ่ มันยังไม่ถึงเวลามัน
วันที่2ติ วันที่2บอกเพิ่นว่า
ไปไส
เอาหมายอิหยังปลาหลายๆเดี๋ยวหลุดบ้านดิเดี๋ยวจั่งสู้กัน
ของใช่
ที่ว่าอั่นเพิ่นอิหยังเป็นอิหยังอะเสี่ยงแล้วเพิ่นก็กลับมาเปิดอีกแหมที่ว่าเพิ่นเสี่ยงเลื่อนก่อนเด้อนั่นน่ะ
โอ้ย เพิ่นบ่รับสะดุ้ง
โอ้ยแม่นบ่คือบ่คุยกับรุดแหน่
เพิ่นบ่รับเลยล่ะ ถามล่ะ โทรไปถามล่ะ
เอา
เพิ่นบ่เอาสะดุ้งเด้พี่น้อง เพิ่นเอาแต่แห
เอาต้อง เพิ่นอาจสิเปลี่ยนใจก็ได้อย่าเพิ่งว่า <laughs> อยากไปอยู่เด้อพี่น้องหมายนั่นน่ะเพิ่นว่าอั่นปลาเป็นกระสอบอิหยังที่เพิ่นเว้า เดี๋ยวเราเว้าดู๋ๆเดี๋ยวเพิ่นก็สิใจอ่อนล่ะ <laughs> พี่น้องอยากไปแรง
ซุมแหก็ว่าสะดุ้งกวน ซุมสะดุ้งก็ว่าแหก็กวนคือกันล่ะวะ
เออ
จริงๆมันบ่ได้กวนกันดอกค่ะหม้องจ้างจั่งซั้นคือต่างคนต่างไล่ใส่กัน
เนาะ ทำมาหากิน
สะดุ้งยกแหตึกต่างก็ไล่ซอยกัน แต่แหเขาบอกว่ามันไปกินพื้นที่ในการเหวี่ยงแหเขาเจ้า
หากินนำกัน
คันสะดุ้งได้วางใส่ก็คือแหก็บ่ได้ลง
หากินนำกันบ่น่านะ
พวกแหนั่นล่ะเขาเจ้าว่า
ร่วมด้วยช่วยกัน
คันมีสะดุ้งบ่ลงว่าซั่น
โอ้ยมีสะดุ้งบ่ลง
เขาก็เลยอยากหัวว่าป๊าดเขาเจ้าย้านสะดุ้งปานนั้นติว่าซั่น
มีสะดุ้งบ่ลงปาดแรงเนาะ
บ่ไปเลยแหละ ถอนโตพะนะว่า พ่อคุณสระแก้วใช่ไหม
สิแม่นตั่ว
นั่นแหละเราว่า
ปาดมีสะดุ้งบ่ลง
คันมีสะดุ้งแหก็ถอนตัวว่าซั่นว่า เราก็จักสิเฮ็ดนำไผ เราก็ว่า เป็นเม็ดเงินซุคนล่ะครับ แต่ว่าแหเพิ่นหั้น คันมีสะดุ้งเพิ่นหั้นบ่สะดวก อยากถอนตัวพู้นแหล้วเพิ่นว่า ก็เลยว่าเอาพ่อ แหผู้ละ3ผืน แห1แห2ตาม แห3มักต่ออีก สะดุ้งด่างเดียวเด้พ่อ ก็แม่นอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าก็ว่าจั่งซั้นเนาะว่าซั้น
ผู้เดียวใช้สามแหพู้นสามปากพู้น
ใช่เขาเจ้าบ่ได้หว่านอันเดียวเด้ แหน่ะ อย่าคิดว่าสิหว่านอันเดียวเด้อแห
โอ้พี่น้องพักจักคราวก่อนเด้อ
พักๆบ่แม่
หยับลงมาจักหน่อยพี่น้องเอาหาเที่ยได้มั่งนี่ แต่ว่าน้ำก็นิ่งดีเดะล่ะ
หม้องใดไหลแรงเราก็ยกยาก
เด้โอ้ยสร้อย
โอ้ย ไปจ้อย ศพทง ศพทง
ขี้กระเตอคือหลายแท้
นี่บ่ที่ว่ายามน้ำแดงมาใหม่ๆขี้กระตือหลาย
แม่น
ปลาก็หลายคือกัน
หลาย นิ่งๆมึงดูโพงพางให้เบิ่งจักบาดดู นิ่งๆ ไม่มีบ่เราเก็บอุปกรณ์แล้วบ่ป่านนี้
บ่คือ
คันเราลงบ่ได้แหม
เอาเราได้ลงบ่ซั่น
เอาลงได้ทีแรกย่างรออีเด้
ก็ว่าให้ หาตึกนำฝั่งคันอยากตึกบ่ต้องลงน้ำ
ก็ย้านเราซูนน้ำเนาะ
ก็ว่าถามอยู่ว่าสิลงอยู่บ่ ลงตั่วเนาะเพิ่นว่า
ได้มาแล้วติ
แล้วแต่เด้อระวังเจ้าของเอาว่าซั่น อย่าให้มันถูกน้ำแผนั่นว่า มันเป็นไปได้อยู่บ่ตึกสะดุ้งบ่ให้แผถึก
เราต้องยืนเทิงโคกเทิงโคกก็สิบ่หลุยลงมาอยู่ติ
ยาก ก็นั่นแหล้ว คันมาซี้เลาก็ปวด
เอาไว้โดนๆลองเบิ่งดูอย่าฟ้าว
ประเภทดูยกนี่ว่าแม่นครูตุ่มนี่ล่ะ ยกไว น้ำบ่ทันหายสะเทือนเลย
เดี๋ยว แม่นหยังแม่นหยัง
อะไรเนี่ย
ปลาหยัง
จักแล้วมาสวบอยู่ฝั่ง ไล่สวบกินปลาน้อยก็สิประสูติเท่านั้นตั่ว
อุ้ยเฮาคือบ่อันนั้นเนี่ยคือบ่ขึ้นไปเทิงสีเฒ่ากันไฟ สีเฒ่าแหมบ่ขึ้นไปเบิ่งบ่
มีผู้ใดไป
เอ้าเฮาคือบ่พากันขึ้นไปเบิ่งแหน่น้ำก็สิบ่หลายปะโถ่บ่ซั้นเดะ
โอ๊ยคันอยู่พี้หลายอยู่พู้นก็แฮ่งแล้วเนาะ
นั่น
โอ๊ยจั่งซี้แหล้ว
โดดใส่คน โดดใส่กล้อง โดดใส่ปลาสร้อยพี่น้องอุ้ยใหญ่เติบอยู่เดะบ่น่าสิเล็ดลอดเด้อเมื่อกี้
ตัวใหญ่นั่นล่ะมันเก่งอยู่เดี๋ยวนี้ มันได้แต่ตัวน้อยๆนั่นล่ะมันเต้นบ่ข้ามแต่ว่าคันตัวใหญ่น่ะเห็นแต่หางลิ้วๆๆๆจุ๊บ
อันเอาอยู่นี่กระโดดแรงคักติ
เอ้ย
พี่น้องท่าโดนๆเข้าอยู่เด้พี่น้อง เริ่มแล่นแล้ว อยากให้เห็นตอน5 โมงครึ่งเด้ ครูตุ่มสิฮ้องครับที่เด้พี่น้อง
ฮ้องบ่ปลาฮ้องบ่
<laughs> บ่
มันสิฮ้องโตดๆๆๆๆๆ
คนเป็น โอ๊ยอันนั้นมันอันอยู่หนองผักตบแล้วมั้งนั่น
เออ เจ้าแล้วคันมันขึ้นคักๆคือมันตัวน้อยอยู่มันฮ้องบ่ทันเป็น
<laughs> จักละเด้อต้องรอฟังเบิ่งผมก็บ่แน่ใจ แต่ว่าอันนั้นได้ยินเขาเจ้าเว้าอีหลีอดเอ็ดอดเอ็ดอดเอ็ดนำขอบ อิหยัง
คลื่น เอาแม่นหยังนี่
จัก ฟอดปลาใหญ่อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ก็จั่งว่าน่ะ
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว เอาแค่ปลาโดเขาเฮา คลื่นอิหยังมาแต่ไสเรือบ่
เรือแรงกระแทกเนี่ยเป็นอย่างฟังมันจังสุดจังพัง
กินไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นมันละเล็กวันละน้อย
เอา
ปาดพี่น้อง
นั่นเป็นจั่งใดบัดนี้พี่น้องคันทา
พี่น้องปาด พี่น้อง
โอ้ยออกบักหลายเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ยเมื่อกี้หลายอีหลีเด้
โอ้ปลาตัวน้อย ยังสามตัวจังซี่แหล้ว
ใส่อีกตัวหนึ่งโอ้นี่เด้ อันนี้ขาวโมน ใส่ซองขาวโมนหนึ่งโอ้เฮาเฮ็ดถูกทางแล้วพี่น้องอย่าปากอย่าเว้า โดนๆ <laughs> มันก็เข้าอีหลีแนวตักไปจั่งใดเอาแนวตักก็ได้โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยพี่น้องเสียดายเด้
มันหลอดมันหลอด <laughs> ปลาบ่ตัวใหญ่เพราะว่าสะดุ้งเฮาห่างมื้อนี้
ปื๊ดโดดออกจากตัว
ปลาขาวมุนตัวน่ารักมากเลย
โอ้ยเมื่อกี้โดดออกจากตัวบ่พี่น้อง เอาไว้โดนๆเขาอีหลีพี่น้อง เอาผมจะไปหากินข้าวก่อนพี่น้อง
ไปขึ้นไป ยังลงมาใหม่ ไปหากินข้าว
ครับพี่น้องกะ บ่ค่อยเข้าปานใดเนาะเพราะว่าพากันมาเร็วแหมพี่น้องมันทันได้ฮอดเวลาปลาแล่นผมคิดว่าเด้ กะขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยค่ำๆเดี๋ยวสิมาหาเวลามาอยู่อีกอยู่พี่น้องโอเคครับแล้วคลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนครับบ๊ายบายเราถ้าเบิ่งบาทสุดท้ายครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งเซียนเฮายก <laughs> นี่ครับเซียนเฮาลุ้นนำเซียน
ปลาจักเที่ย
โดนๆก็ได้เอาที่มาจัง
บ่เก่งคือคุณหลุด
โดนๆก็ได้ใจเย็นๆ
พี่หลุดยกปลาเก่งท่านแม่หมีก็เก่ง ปลาเขาเจ้าบ่ค่อยหลุด
ผู้หนึ่งเก่งซ่าผู้หนึ่งเก่งเร็ว
แม่
อันนี้ทั้งซ่าทั้งเร็ว
อันนี้มีทุแนว
โพงพางสนางยงนั่นดีเข้าหน้า ออกอีกซะ
เรื่อยๆพี่น้องลักษณะก็คือ บ่แม่นว่าบ่ได้ซะเลย
อุ้ย
หาลางบาทก็มาเป็นหมู่
แต่ว่าเว้าถึงสะดุ้งอันนี้กับปลาใส่งามเนาะ
แม่น
บ่เอา2เส้นนี่มันก็ใส่งามเด้พี่น้องเอาโอเคกำลังแล่นแล้วพี่น้อง